วันนี้วีจะมาแบ่งปัน ห้า แนวคิดทรงพลังที่ทำให้วีพัฒนาได้เร็วมากๆ จากพนักงานประจำนะคะ มาเป็นครูสอนแต่งหน้าในวันนี้ สิ่งแรกที่วีชอบทำก็คือเติมสิ่งบวกๆเข้าสู่จิตใต้สำนึกของตัวเองเสมอ ห้ามคิดลบ วีจะไม่คิดลบเด็ดขาด อย่างที่สอง วีชอบคิดว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ อย่างที่สาม วีชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อยกระดับมาตรฐานความสามารถของตัวเองอยู่เสมอ อันนี้คือสิ่งที่วีทำแล้วมันทำให้วีพัฒนาได้เร็วมาก อย่างที่สี่ วีจะไม่จิตอ่อน วีจะสร้างหรือว่าฝึกให้ตัวเองอยู่ในอิริยาบถที่เข้มแข็ง จิตเข้มแข็งอยู่เสมอ วีจะไม่จิตอ่อนให้กับคำพูดลบๆของใครทั้งสิ้น อย่างที่ห้าที่วีทำก็คือการหาหนทางเอาชนะความรู้สึกกลัว ความล้มเหลวนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่วีทำทั้งหมด ห้า ข้อนี้จึงทำให้วีเป็นวีทุกวันนี้ยังมั่นใจแล้วก็ยืนหยัดที่จะเป็น